สวัสดีจ้าทุกคน มะเขือเปราะที่เราเพาะในถุงดำมันงอกแล้วจ้า นี่จ้าเห็นไหม อันนี้ก็งอก นี่ด้วย อันนี้ด้วย นี่ ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ในการเพาะ งอกแล้วจ้า เดี๋ยวพอมันโตเยอะๆ เราก็จะแบ่งมันไปปลูกอีกกระถางหนึ่ง โอเคแล้วจ้า แค่นี้ก่อนจ้า บ๊ายบาย